เรามานวดแป้งพายกันจ้า อันนี้แป้งพายนะคะ เป็นแป้ง อันนี้แป้งสาลีนะคะ เบอร์ศูนย์ศูนย์เนาะ เราก็จะใส่เกลือไปหยิบมือหนึ่ง ใช้เกลือชมพูเนาะ อันนี้จะเป็นเนยค่ะ เนย butter นาใช้ตัวนี้อ่ะ นาใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นเนยจากนมวัว นมควาย ตัวนี้เป็นควายหรือวัว buffalo อันนี้เป็นนมควาย <laughs> อันนั้นคืออันไหนลดราคาก็ใช้อันนั้นนะคะ <laughs> เราก็จะบี้บี้อย่างเงี้ยเนาะ บี้ไปเรื่อยๆจน จนเนยเข้ากันกับแป้งนะคะ จนเป็นเนื้อทรายเดียวกันอ่ะ เป็น เป็นเนื้อเดียวกันอ่ะ เป็นเนื้อทรายอ่ะ คือไม่เป็นก้อนโคโลเคเล่นะ ค่อยๆทำไปเนี่ยค่ะ การทำอาหารมันก็เหมือนศิลปะเนาะ อืม มันก็เหมือนศิลปะ เราทำด้วยใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อวานนี้ลองทำเค้ก เอ่อ เออพายสิ เมื่อวานนี้ลองทำพายผลไม้ไป ประสบความสำเร็จมาก อร่อยมากๆ อันนี้เพิ่งทำพายเป็นครั้งที่สองค่ะ ตัวเนื้อแป้งพายตัวเนี้ยใช้ทำเป็นแผ่นเกี๊ยวทำอะไรได้ด้วยนะ แผ่นเกี๊ยวทำเป็นเส้นบะหมี่อะไรอย่างเงี้ย สูตรจะคล้ายๆกันนะคะ ใช้แทนกันได้เลย หรือจะเรียกว่าเหมือนกันเลยก็ได้นะ เพราะว่ามันก็มีหลายสูตรนะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ขยำให้มันได้เนื้อทรายเนาะ เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์เนาะ ถ้าเมืองไทยก็จะเป็นแป้ง นั่นแหละ แป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ย เขาที่นี่เขาก็เป็นฟารีน่าเบอร์ศูนย์ศูนย์นะคะ อันนี้เนยยังไม่ได้ที่เนาะ เราก็บี้ๆไปให้มันเนยเป็นเป็นเนื้อทราย วันนี้ต้องไปทำงานนะเนี่ย มีเวลาสองชั่วโมง ตอนนี้เจ็ดโมงสิบห้า มีรถ รถบัสเนาะ มีเอ่อรถบัสเก้าโมงครึ่ง เก้าโมงยี่สิบ นี่ต้องออกไปแล้วอะค่ะ เวลาสองชั่วโมง ตอนนี้นางก็วอร์มเตาไว้อยู่ค่ะ มันเป็นการบริหารมือด้วยนะ ทุกครั้งที่ทำอาหารเราก็ต้องล้างมือให้สะอาดอยู่แล้วเนาะ เนี่ยมันเป็นการบริหารมือทำให้เวลาเลือดลมไปเลี้ยงมือเนี่ยสูบสูบฉีดดีนะ เนี่ยเหมือนเป็นการขยำเป็นการบริหารไปในตัว กล้ามเนื้อมือก็จะแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยอันนี้ทำเยอะนะเนี่ย ทำเยอะกว่าครั้งก่อน เมื่อวานนี้แหละ อันนี้นวดแล้วถ้ายังไม่ได้ทำก็เอาเข้าใน ตู้เย็นไว้ได้ค่ะ ในช่องฟรีซนะ เก็บไว้ได้นานนะ หลายเดือน เท่าที่เคยทำเมื่อก่อนนี้เคยทำคือ ไม่เคยเกินหนึ่งเดือนหรอกค่ะ มันก็หมด <laughs> หาแนวเฮ็ดจนได้นั่นล่ะ เอาห่อแรปเข้าตู้เย็นใส่ช่องฟรีซไว้ดีๆ สูตรนี้ที่นาได้มาก็คือหาในอินเทอร์เน็ตด้วย แล้วก็เคยเห็นเนาะแม่ย่าเมื่อก่อนนี้คือไปเช่าบ้านเขาอยู่ไง แถวเรโจมีเดียเขาก็เคยทำให้ดูว่าเขาทำอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย เคยทำดูตามเขาอยู่ แต่ไม่เคยทำเองไง คือเห็นแต่เขาทำเขาก็เล่าให้ฟังว่าทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาก็ทำให้ดูแหละ อืม แต่เราก็คือเราเอาง่ายๆเราไม่ได้ใส่ใจไงตอนนั้น ตอนนั้นเราไม่ได้ใส่ใจคิดว่าอยากจะทำ เริ่มได้แล้วนะคะ อีกสักพักนี้ก็จะได้แล้ว แค่ขยำขยี้อย่างเงี้ยนะ ผ่านไปแค่ ไม่ถึงห้านาทีเนี่ย เหมือนเป็นการออกกำลังกายในตัวนะ ขยำมืออย่างเงี้ยค่ะ เริ่มได้แล้วค่ะ เดี๋ยวให้เนื้อ เขาเป็นเนื้อทรายก่อน
พอได้แป้งเป็นเนื้อทรายนะคะ เข้ากันกับเนยดีแล้วเนาะ เราก็เอามาใส่ไข่ แล้วก็ปั้นเป็นแป้งโดกลมๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่กระปุกนะคะ หรือแรปเนาะ เข้าตู้เย็น สามสิบ นาทีถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วเราก็เอาออกมาเนี่ยค่ะ เอาออกมา ทำให้มันเป็นแผ่นเนาะ ใครจะใช้ไม้นวดแป้ง หรือจะใช้มือคลึง หรือตีเหมือนโรตีก็แล้วแต่เนาะ เสร็จแล้วก็ม้วนอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะได้เอาไปขึ้นแบบได้ง่ายๆเนาะ เนี่ยค่ะ
แป้งโดของเราก็พร้อมแล้วนะคะ อันนี้นาก็จะทำแบนใส่นี้แล้วเนาะให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทีนี้เราก็จะเอาไส้ใส่กันค่ะ ใส่ไส้ไส้ที่พักไว้เย็น โอ้ยยังไม่เย็นเท่าไหร่เลยเนี่ย แป้งฉันจะกรอบไหมเนี่ย ใส่ไส้ลงไปแน่นๆค่ะ โอ้ ใส่ไส้ลงไปเน้นๆเลยนะจ๊ะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเราจะ ทำฝาปิดแบบไหนเนาะ เหลือผักชีนิดหน่อย เสียดายผักชีโรยหน้าไปหน่อยแล้วกัน ให้มันหอมๆ อืม เดี๋ยวเอาไว้นี่มาก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราก็จะมาทำฝาปิดกันจ้า ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเราจะ ทำฝาปิดแบบไหนเนาะ เหลือผักชีนิดหน่อย เสียดายผักชีโรยหน้าไปหน่อยแล้วกัน ให้มันหอมๆ เดี๋ยวเราก็จะมาทำฝาปิดกันจ้า เดี๋ยวเรามาทำฝาปิดกันดีกว่า อันนี้ก็เป็นแป้งโดที่นาแยกไว้เมื่อกี้นะ ไม่ได้ทำหมด เนาะ เราต้องทำด้วยความเร็วนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเนยละลาย เนื้อเขาจะแข็ง เอ่อ เนื้อแป้งเขาจะแข็งนะคะ นี่อาจจะทำเป็น เป็นฝาปิดเนาะ ฝาปิดก็มีหลายแบบนะ แล้วแต่เราจะดีไซน์เอาเนาะ ในอินเทอร์เน็ตมีเยอะเลย เธอหนึ่งเคยได้ยืนเคียงข้างกาย เธอหนึ่งเคยได้ ห่มผ้าห่มพื้นเดียวกัน เคยได้บอกก่อนนอนทุกวัน ให้อายฝัน ดี บอกคนใหม่ของอายนะเด้อ ให้เฮ็ดเสมอก่อนนอนอย่างนี้ พอมื้อนี้น้องคงเบิดหน้าที่ คอยห่วงห่วง อยู่ข้างหลังก็ยังดี ได้ไปเนี่ย ยังไม่ได้เท่าไหร่เลย ไม่ได้เท่าไหร่เลย ติดนิดหนึ่งนิดหนึ่ง ถ้าใครจะจะถนัดทำอย่างนี้เนาะ นี่ วีเวอร์วีเวิร์ดไป ก็ว่ากันไปจ้ะ เพราะมันมีมีคนถนัดยืดแป้ง อยู่ที่นี่เองด้วยแหละ นวดแป้ง แล้วแต่เนาะ มาแล้วจ้ะไหนลองดูซิ ลองดูซิจะได้ไหมได้ไหม อ้อมแขนแฟนเก่ายังรอกอดเจ้าอยู่เด้อบุย แม่นบ่ล่ะ อันนี้แป้งน้อยที่แรกนะว่าจะทำแบบเปียแบบขวางอะ แบบสลับอะค่ะ ว่าจะทำแบบนั้นเนาะที่แรกเนาะ แต่ทำไม่ได้ เพราะว่าแป้งน้อย อืมเดี๋ยวเนยจะละลายก่อนไว้ สวยไปเฮ็ดงานพร้อมสันเดจ้ะ ไปเฮ็ดงานก็สวยคือกันจ้ะ อันนี้ถ้าส่วนไหนแป้งถ้าคิดว่าแป้งเยอะเกินไปก็ตัดออกเนาะ แต่ของนาไม่ตัดสักอย่างอะค่ะนาเอาม้วนลงไปด้วยกันเลยนาเสียดายแป้ง เยอะนี่แหละสวยแต่ว่าไอ้ นี่ เสร็จแล้วสวยงามละล่ะ เราก็ใช้ ส้อมอันเดิมของเรานี่แหละ แตะลงไปที่ขอบนะคะ พอเขาออกมาแล้วเขาก็จะ ให้มันแน่นด้วยแล้วก็ให้เขาสวยงามด้วยแหละ พอเสร็จแล้ว โอ้โหครั้งแรกนะจ๊ะเนี่ยลายเนี้ย นี่ไม่แตะกัน อุ้ยเนยเริ่มละลายแล้วไม่ได้นะเนี่ยเดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวไม่ส สวย สวยนะจ๊ะ โอเคจ้า สวยงามนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเอาเข้าเตาอบกันเลย
ขั้นตอนนี้ก่อนเอาเข้าเตาอบใครจะทาไข่แดงไข่ขาวหรือไข่อะไรนั่นแหละ เออนมสดทาได้เลยตอนนี้นะคะ ก่อนเอาเข้าตู้ตู้อบเนาะ ตู้อบความร้อนก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยอะค่ะ เวลา สามสิบถึงสี่สิบ นาทีแล้วแต่บ้านไหนเคยอบยังไงเนาะ ได้แล้วพายไก่ไส้ทะลักของเรา น่าห่อไปกินที่ทำงานด้วยนะคะ แบบนี้เนาะ เนื้อแน่นดีค่ะ อร่อยดีแป้งตามนี้เนาะ ส่วนไส้เนี่ย ถ้าใครจะประยุกต์เป็นของหวาน จะทำเป็นขนมหวานอะไรอย่างเงี้ย คือแล้วแต่เลยค่ะ แต่แป้งประมาณนี้ค่ะ งั้นคลิปนี้น่าขอลาไปก่อนนะคะ จากกันไปด้วยพายอร่อยอร่อยค่ะ จะเป็นของคาวก็ดี ของหวานก็ได้นะคะ ประยุกต์ใช้กันเลยค่ะ แป้งตัวนี้นะคะ สวัสดีค่ะ